ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกับน้าเพนผู้เป็นเจ้าของบ่อปลากันค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเพื่อสอบถามหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาขายกันค่ะ เริ่มด้วยคำถามแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ปลาที่เลี้ยงคือมีปลาอะไรบ้างเหรอคะ
เอ่อ ตอนนี้ก็เลี้ยง เอ่อ แบบรวมๆอะค่ะ มี มีอย่างเช่นปลานิล ปลาตะเพียนอะไร
เลี้ยงอ่า อันนี้คือเลี้ยงแบบไหนคะแบบกระชังหรือแบบตามธรรมชาติ
เอ่อ ตอนนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติอะค่ะ กระชังก็เคยเลี้ยง ค่ะ
อ่า แล้วเตรียมบ่อยังไงกว่าบ้างคะเพื่อจะให้เหมาะสมกับการเลี้ยง
อืม ก็อันนี้ สภาพ สภาพดินที่นี่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากอะนะคะ ก็เรา เราขุดบ่อ ตั้งไว้สักพักอะค่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยปลาลงไป
แล้วก่อนที่น้าเพนจะปล่อยปลาลงในบ่อค่ะต้องมีการเตรียมน้ำยังไงบ้าง
อืม ก็ไม่ได้เตรียมอะไรอะค่ะ เพราะว่าสภาพน้ำ
เพราะมันเป็นบ่อธรรมชาติอยู่
ที่นี่ดี ใช่ ๆ สภาพน้ำดี
แล้วน้าเพนเวลาเลี้ยงน้าเพนควบคุมอาหารอย่างไรคะให้ปลาอิ่มและไม่ทำให้น้ำมันเสีย
ก็ จะให้บ้างไม่ให้บ้างอะค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าคือ คือแรกๆอาจจะให้ เอ่อ วันละสองครั้ง
อ๋อเป็น
เช้าเย็น ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปให้อาหารอะไรปลาครับแบบเป็นอาหารแบบชื่อว่าย่ออะไรประมาณนี้
เอ่อ ใช้ของ ซี พี
เอาสิ
ใช่ แต่ว่าพอ พอ พอปลาเริ่มโตก็ ก็คือปล่อยธรรมชาติอะ
อืม
แต่ถ้า ถ้าเลี้ยงกระชังนี้ก็ เอ่อ ประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนก็จะจับ จับขายได้
ก็ ขาย
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ให้ปลากินไหมคะ
ไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาก็หากินธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ เคยมีปลาที่ป่วยเป็นโรคหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติไหมคะ
ไม่มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราต้องดูแลค่า พี เอช ในบ่อนี้อย่างไรอะ
อืม ก็ไม่ ไม่ ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ เพราะว่าสภาพน้ำที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ เนื่องจากที่นี่เป็นบ่อธรรมชาติค่ะ เวลาหน้าแล้งแล้วก็ เวลาหน้าร้อนอ่ะมันจะน้ำมันจะแห้งแล้วก็หน้าฝนน้ำมันจะแบบท่วมมาค่ะ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ก็เหมือน มันตอนหน้าฝนนะคะ มันก็ ก็จะ ก็จะมีบ้างแต่แบบปลาเนาะ
ค่ะ
ก็แต่ก็ไม่ไม่เยอะค่ะไม่ไม่ได้มากอะไร เราก็ตักตักปลาที่นอกน้ำออกอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้นทุนรวมๆในการเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ถ้า ถ้าเป็นถ้าเป็นบ่ออะค่ะก็จะใช้ ต้นทุนเยอะหน่อย
ค่ะ แล้วก็เราได้กำไรเท่าไหร่อะคะได้กำไรประมาณ
อืม
เยอะกว่าไหมหรือว่าน้อยกว่า
ส่วนส่วนมากเป็นบ่อนี่คือจะจะไม่ได้จับขายค่ะส่วนมากจะเลี้ยงกระชังแล้วก็จับขาย
ค่ะ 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 วันนี้ก็ขอขอขอบคุณนะเพนมากค่ะ ที่มาพูดให้พวกเราค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ